โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาอยู่กับช่อง TMC อีกแล้วนะครับทุกคนนะครับน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมผมก็จะมีเอ่อแอปพลิเคชันอีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับผมสำหรับในใช้ในการซื้อบัตรเงินสด True Money นะครับผมหรือว่าซื้อบัตร True Money ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งแอปนี้ก็จะมีชื่อว่านะครับผม แอร์เพย์ นะครับผมแอปนี้เลยเห็นไหมข้างๆ True Money เลยนะครับผมจะมีสองแอปนะครับในโทรศัพท์มือถือของผม ซึ่งมันจะลิงก์ข้อมูลหากันนะครับผม โอเค เราเข้าแอปกันเลย ตุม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 สำหรับใครที่ยังไม่มีเอ่อ ไอ ดี หรือว่ายังไม่สมัครนะครับผมก็ไปทำการสมัครได้เลยนะครับ โอเคครับผมมาถึงหน้านี้นะครับผมนะเอ่อตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นบัญชีธนาคารของผมเองนะครับผมเราสามารถใครที่ยังไม่เพิ่มนะครับผมเราสามารถคลิกตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะ เติมเงินอัตโนมัติคลิกตรงนี้นะครับ แล้วให้เพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ เห็นไหมตรงคำว่าเพิ่มบัญชีธนาคารนะครับ ผมได้เพิ่มของผมเป็นธนาคารกรุงเอกสิกรไทยนะครับ ผมพูดผิดขออภัยด้วยนะครับเอ่มยอดรวมของผมคือ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ นะครับผมไม่ต้องตกใจนะครับผมนั่นไม่ใช่ตังค์ของผมนะ เออโอเคครับผมสำหรับใครที่มาเพิ่มธนาคารตรงนี้แล้วนะครับผมให้เลือกบัญให้เลือกบัญชีธนาคารหรือว่าบัตรเดบิตนะครับผมผมแนะนำเป็นบัญชีธนาคารนะครับสำหรับน้องๆนะครับผมที่ไม่มีบัญชีธนาคารนะครับผมนะผมก็จะกดผ่านไปเลย ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่มีบัญชีธนาคารนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าเราไม่มีบัญชีธนาคารนะครับผมเราก็ไปล็อกอิน wallet นะครับผมเอ่อล็อกอิน to wallet ของเรานะครับผมนะโอเคสำหรับใครที่ทำได้ทุกอย่างแล้วนะครับผมจะข้ามไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับผมเพื่อคลิปนี้จะต้องไม่ยาวนะครับผมมาถึงปัจจัยสำคัญนะครับผมที่ผมจะมาบอกให้ทุกคนนะครับผมเราสามารถเติมเงินเติมเกมเติมอะไรได้ในนี้ซื้อตั๋วหนังได้ทุกอย่างนะครับผมคล้ายๆกับเอ่อแอป True Money Wallet เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นมีเติมเงินแพ็กเกจเสริมนะครับผมเติมเกมก็มีนะครับผมเดี๋ยวผมลองคลิกเติมเกมเกม Free Fire เกมอะไรนะครับผมส่วนตัวผมผมก็มาเติมในนี้นะครับผมเพราะว่ามีของแจกมีอะไรนะครับผมแต่ว่าไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูกเท่าเว็บเติมเกมของผมนะครับเว็บเกม Free Fire ตรงนี้เลยครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู เติมแบบพาร์ทเมลนะครับผมโอเคครับผมสำหรับเว็บเติมเกมที่ผมเติมประจำนะครับผมคือผมเติมเองนะครับผมผมเติมจากไม่ใช่เติมจากตรงนี้นะผมมีเว็บของผมที่ผมมาขึ้นรูปให้น้องๆดูเมื่อตะกี้นี่นะครับโอเคครับผมหรือใครอยากจะเติมตรงนี้ก็ได้นะครับผมสามารถซื้อบัตรเอ่อเติมเงินเข้าไปใน Steam ได้นะครับผมแล้วก็เกมอะไรหลายอย่างนะครับผมที่สำคัญนะครับผมที่สำคัญนะน้องๆดูตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะตรงนี้นะครับ น้องๆดูตรงซื้อบัตรเติมเงินนะครับผมกดเข้าไปเลย โอเคครับผมเมื่อเรากดเข้ามาในซื้อบัตรเติมเงินจะมีบัตร เอ ไอ เอส เงินสดบัตร True Money เงินสด แล้วก็บัตรเติมเงิน ดี แท็ก นะครับผมอะไรหลายอย่างนะครับผมนะ ไอจูนก็มีนะครับผม เราจะมาซื้อบัตร True Money เงินสดกันใช่ไหมโอเคครับผมเรามาซื้อตรงนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่อยากจะซื้อนะ สำหรับใครที่อยากจะซื้อเรากดบัตร True Money เงินสดไปนะครับผมเราเลือกจำนวน ห้าสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ สามร้อย ไปเลยนะครับผมนะ ผมจะไม่เติมให้ดูนะครับผมเพราะว่า ผม ขี้เกียจเติม <laughs> คือน้องๆของผม เอฟ ซี ของผมก็เก่งอยู่กันอยู่แล้วนะครับผมก็พอจะเข้าใจนะครับเรากดเลือกจำนวนเงินแล้วกดถัดไปนะครับผม เลือกสินค้าแล้วก็บริการนะครับผมก็มีประมาณนี้ครับผมสินค้าห้าสิบบาทเช็คเอาท์นะครับผม เอ่อก็จะมีให้เราเลือกนะครับผมเป็นบัญชีกสิกรนะครับผมให้เรา ติ๊กไปนะครับผมถ้าเราจะเลือกบัญชีกสิกรเงินใน wallet ก็ได้นะครับผมเอามารวมกันนะครับมันจะกลายเป็นรวมกันนะครับยอดเงินรวมกันนะครับ แต่บัญชีกสิกรของผมนี่มันจะติ๊กออกไม่ได้นะ โอเคต้องไปล็อกอินธนาคารหรือว่ามีเงินใน แอร์เพย์ ก่อนนะครับผมนะ โอเคทำการชำระเงินนะครับผมกูชำระเงินนะครับ ตรงนี้ผมจะเป็นลายนิ้วมือนะครับผมแต่ผมจะไม่ทำการชำระนะครับแล้วมันจะ คล้ายๆกันเลยทุกคนมันจะคล้ายๆกับ True Money Wallet เลยมันจะให้รหัสเราสิบสามหลักปะบัตรเงินสดเออสิบสามหลักนะครับ จะให้รหัสเราสิบสามหลักมาแล้วเราก็สามารถไปกรอกเติมเกมในเว็บ เติมเกมเลยนะครับผมเว็บเติมเกมเลยนะง่ายนิดเดียวครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้พี่ด้วยนะครับ